สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮักแพงลำเพลิน Official นะครับ ออกจากที่พักแล้วนะครับ นอนอิ่มนอนหยังแล้วก็ มาหาแนวอยากแนวกินก่อนเข้างานนะครับผม ใกล้ๆงานครับบ่ถึงกิโลครับผมที่พัก หาแนวกิน ข้าวมันไก่หรือสิกินก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีค่ะ
แต่ว่า
เรียน
เขา
พูดเรียน
กินสั่งอะไรลูก
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไทย
เออก๋วยเตี๋ยวก็ได้
เพราะว่าเหลือแต่ก๋วยเตี๋ยวแม่ละมา
มันก็ค่ำแล้วเนาะ
ขายดีทุกร้านเลย ถ้าที่เขาไปเลี้ยงกับ2 กิโลมันต้องกี่บ้าน
เอามีหยังก็กินอันนั้นแหละครับ <laughs>
แม่บ่เอาหลายได้ละ
โอ้ คนน้อยคือได้ใส่เสื้อคายอ้อหวา
คอยอาย
<laughs> เบาๆเบาๆหน่อยเบาๆ
แก้วแก้ว แก้วคือสี เอาหน่อยเขาคิดว่าได้
นอนอิ่มนอนซื่นอยู่นะครับผม เดินทางมาเมื่อ จากสุวรรณภูมิมื้อเช้าก็ฮอดนี่ก็
แม่ภูนี่ใหญ่ป่ะจ้ะ
196โลนะครับ
บ่ได้แม่เนาะเพราะว่าเขาเว้าบ่เสียงเขาก็บ่มีคอ
นะครับบรรยากาศข้างทางคือเก่าครับ กินข้าวกินน้ำชิลๆข้างทาง ก่อนเข้างานนะครับผม
ก็เอาเส้นหยัง ลืมสั่งให้
บ่
เออ
เส้นหมี่ก็ได้หมี่ขาวก็ได้
เขามีขาวสองถ้วย ลืมสั่งให้
ก่อนเราจะทำการ
ผู้ใดนะไอ้แพ็คบ่
บ่
บ่แม่น
บ่แม่น
ก่อนเราจะทำการกิน ถอดอาวุธก่อน
ถอดอาวุธ <laughs> ถอดอาวุธ
หันกล้องออก
ครับ ข้างปั๊ม PT นะครับ ร้านข้างปั๊ม PT
กินแล้วใส่ต่อเลยเด้อ บ่ได้ใส่โดนเลยแซ่บ แต่เขาก็ใส่มันก็ล้างมา
โอ้กินข้าวดี
ไปเซาะ มังหันขับรถไปถึงหน้างานแล้วนะครับโรงเรียนบ้าน แก้งกอกครับ มันอยากแดด
เย็นเบิ่งอันแม่เราก็
รู้สึกว่าแดดมากครับ
อยากไป
แดดหลายก็เลยมาหา
เราเลยว่าอยากเฮ็ด
กินข้าวกินน้ำก่อนนะครับแดดอ่อนๆจั่งค่อยเข้าไปงานจักหน่อย
หิวไงก่อนหมู่
เดี๋ยวไกลบ้างมั้ย
แล้วก็คือเพื่อนแบบ
ตาแซ่บแท้
เรา
ขาไก่ปีกไก่
สีสันเป็นตาแซ่บมาก
อืม ปรุงปรุงปรุง
เบิ่งวิธี หักแข้ง
อุ๊ยมีพริกเผา แต่ว่าไม่ เดี๋ยวสิไปตำบักหุ่งอยู่ครัวอีกรอบดึกรอบแลง
เติม เติมพลังเติมพลังก่อนครับ
เพราะว่าข้าวเราบ่ทันได้กินเลย บ่อยู่ท้องดอกนี่
อืม มื้อเช้าเราบ่ได้กินข้าวเนาะมื้อเช้า
แต่ว่า
เรากินอั่นก๋วยจั๊บมื้อเช้านี่
บอกตื่นขึ้นมาบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้กินอีหลีว่ะ
เอาสิมันก็เป็นสิ
<chuckles>
เส้นเล็กอันนี้เส้นหมี่ อันนี้โอ้มีฮอดพริกอันนี้
พริกเผา
ใส่แล้วบ่แพง
หอมเด้พริกเขา
หอมมากเลยนี่
ใส่หลายเลยเด้อ <laughs> เผ็ดเด้
ฮ้อนได้กินก๋วยเตี๋ยวใส่พริกนี่
มา
คือกัน
พริกเผาหอมตั่ว
ก็ใส่พริกเผาแหมแต่กี้กินก๋วยเตี๋ยวบ่เคยใส่พริกจักเที่ยพริกแห้งมาใส่
อืม น้ำดื่มฟรีบริการตัวเอง
นี่มันแต่ ตออีนอใส่
ขาไก่ขาไก่
มันบ่เป็น
ผู้ใดเขาเฮ็ดอันนั้นของ
อือ
เสียงคนเว้าอยู่ไส โอ้โฮบ่ดี
นี่นะคะเส้นเล็กเพิ่งกินเส้นเล็กได้ไหมอยากลอง
มื้อเช้าก็กินนี่เห็นไหมก๋วยจั๊บ
กูจับยวน
มาอุบลต้องกินก๋วยจั๊บ
มาถึงอุบลต้องได้กินหมูยออุบลก๋วยจั๊บญวนไว้ซั้นเนาะ เอากินอิ่มๆหน่อยกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เมื่อกี้ไปงานแล้วไปฮอดงานแล้วแต่ว่าเวทีเพิ่นบ่ทันตั้งแล้ว
แซ่บๆ
แดดแรงพร้อมเนาะ
แดด
มาหาออกมาหาหม้องอยู่กินข้าวกินหยังก่อนอ๋อบอกแม่แหน่ลูก
จ้าแม่ถามว่ามาแต่ไส
มาแต่ไส
มาล้ำจ้ะแม่ มาแต่สาวหน่อยจ้ะ
ครับจะมาลำ แม่น <chuckles> ครับผม เออแม่
แม่นจ้าแม่
งานหยังน้อครับแม่มื้อแลง งานหยังน้อครับงานฉลองหรืองานบุญงานหยังนี่ อ๋อบุญผะเหวด
ช่วงนี้บุญผะเหวดเด้บุญเดือนสี่
ครับผม มื้อคืนก็เป็นบุญผะเหวดเนาะมื้อคืน
ทุกงานที่เรามานี่บ้านละเอียดเลยเนาะ
แม่นบ่ เออ
จ้า แม่แล้วพอกินเสร็จก็ถ่ายรูปแม่
อา หาหยังกินรองท้องก่อนเข้างานก่อนแม่ <chuckles> เราก็ตื่นขึ้นพากันตื่นขึ้นแล้วหิวข้าวบาดนี้
อืม
อืมแซ่บบ่
อืม เริ่มหาผักแล้วจะไม่เล่นที่อากาศแล้ว
อ้าว ไปหาเบิ่งไปหาเบิ่งใน
ไอ้บอนี่
หาเบิ่งในถังเด้อห่าเทื่อมี เปิดถังให้แม่เบิ่ง
ว้าวแม่
มาๆน้อยใส่ผักนำก่อนเอาน้อย
เนี่ยของมากเลยล่ะ บ่แม่นแม่เอาเนี่ย
เอาหน่อยคือบ่ใส่ผักแน่ลูก กินผักนำจักหน่อย มีมะระพร้อม
เออครับ
จงไว้นำแม่เด้อมะระเด้อ
เออจงไว้
แซ่บเด้ใส่มะระ
บ่ฟ้าวดอก
มันแดดเนี่ย แดดแฮงโพดอยู่หน้างานก็ได้ คนน้อยก็แฮงบ่ได้มัดผม คนน้อยก็แฮงขี้ฮ้อนบาดนี้ เห็นมื้อวาน มื้อวานไปทำบุญแล้วเหี่ยแตกเหี่ยแตน แม่นน้ำเหงื่อหรือน้ำมนต์หลวงปู่มื้อวานนี่
เหงื่อ
เข้ากันเลย
ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับผม ครับ กดแล้ว
จ้า FC ขอถ่ายรูปนำหน่อย <laughs> มันแดดเด้อจ้ะแม่ ร้านก๋วยเตี๋ยวสามพี่น้องค่ะ เห็น <coughs> จ้ะ เห็นบ่ล่ะจ้า มันแดดแล้ว สวัสดีค่ะ มื้อแลงไปบ่จ้า
ไป
ค่ะ จ้า สวัสดีค่ะแม่ ยัง เดี๋ยวแม่เราสิถ่ายรูปลงอยู่
ขอสองคนได้ปะคะ
เอาถ่ายนี่ โอ้ย ไป
<laughs>
อุ้ย คือเป็นตาฮักค่ะ เอาเลยค่ะ
แม่
เอาเลยค่ะ เอาเลย
เดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายให้ก็ได้
ได้ มาถ่ายแม่ นางเอกได้นี่ เร็วๆ
บ่งามก็ถ่ายได้ตัว บ่แห้งหน้ามันเยิ้มๆ อยู่ก็ยังถ่าย
เนาะ
ถ่ายแล้วบ่แม่
ถ่ายแล้วจ้า
จ้า
ไปเบิ่ง ไปฟังลำนำกันเด้อครับ มื้อแลงครับผม
ไปหา
เออ เนี่ย ตาฮักคือกัน เอายืนถ่ายคู่ ยืนคู่กันดู ไผตาฮักเอา อ๋อ
25
นะ
25
หนาละอ่อนอ่อน
28
หนาละอ่อนอ่อนมาเลย
มากินข้าวนะครับพอดีเจอพ่อแม่ๆนะครับมาให้กำลังใจนะครับ
18ปีนี้ตอนนี้
คนที่8
17
อ้าวไม่ใช่18
18ปีนี้
ปีนี้แหละครับ18ปีนี้ครับย่าง18แม่นครับ
อุ้งอิงบอกไปเรื่อย
แม่จ้า
ไม่ได้แท้
ครับผม
ในวงเนาะ บ่คิดว่าสิได้เห็นเนาะ
แรงไปมวนน้ำกันครับผมมือแรง
เออเนาะ
เออแม่นนะเนาะ
ไทยหน้าร้านให้ได้พูด
นี่ครับ
ไทยหน้าร้านให้ไทยให้จ้า ไปเด้อ
เออโปรโมท
เอาโปรร้านให้แม่ได้หลานแม่เพิ่งเปิดที่ได้ที่มือได้นี่
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆค่ะ
จ้า
หมด
น่ะ
มาไทยดู กดไทยลง
ได้ได้
เด้อครับ พ่อแม่ผู้ใดผ่านมากับแวะมาแวะอุดหนุนร้านแม่เลยนะครับผม ไปถ่ายหน้าร้านนะ ไปถ่ายหน้าร้านนั่นนะ
โปรโมทร้าน
นี่ เอามีหอดร้านนวดร้านจงรักนวดเพื่อสุขภาพนะครับ นี่ร้านนวดนะครับ ร้านนวดก็มี นี่ร้านแม่เปิดไม่ปะครับ แม่สวัสดีครับ
กอดกอดเออ หนึ่งสอง
เก่งเลยเก่งสยาม
เดี๋ยวมันอยู่ในบ้านเนี่ย
หนึ่งสองสาม โอ้ จ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครับผม เฮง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 ๆรวยๆครับ
จะไม่ซื้อร้านละค่ะนี่
นี่
ไม่ร้านเพิ่น
บอกว่าร้านนวดด้วย ไป
จ้า
ครับผมขอบคุณครับ
ที่สี่พวกนี้เนี่ยเจอพวกนี้
รัก อนุจบคลิปนี้ก่อนเราจะ
โอเคค่ะ
เชิญ
แรงนะคะสีเมืองไม้บ้านโรงเรียนบ้านแก้ง
แก้งกอก
แก้งกอก สีเมืองใหม่นะคะมันบอก อุบลค่ะมาหลายๆเลยนะคะถ้ามาก็อย่าลืมหมูยอมาฝากหนูนะคะ